ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ ก็ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับผม นะครับวันนี้ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ครับก็นำเสนอนะครับเกี่ยวกับยาบ้าอีกนะครับยาบ้านะครับเหตุเกิดที่ นะฮะกุมภวาปีนะครับผม นะฮะ ที่พันดอนนะฮะกุมภวาปีนั่นเองนะครับผม นะฮะ ที่สถานีตำรวจกุมภวาปีนะครับสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี นะโชว์นะครับช่วงปีใหม่นี้ ขยันทำงานนะครับผมนะฮะ เรื่อง ปราบยาเสพติดแล้วก็อาชญากรรม นะครับรถซิ่งรถแต่งอะไรประมาณนี้นะครับผมอัปเดตในปี 68 นะฮะ นะครับ เรานำเสนอ นะครับผม นะฮะก็ยาบ้า 1,500 เม็ดนะฮะที่พันดอนกุมภวาปี นะครับ ที่วันพุธนะฮะวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 ชุดสืบสวนนะครับผมสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีจับกุมชายอายุ 33 ปีนะครับผมนะสงวนชื่อและนามสกุลนะครับผมราษฎรตำบลพันดอน พร้อมของกลางยาบ้า 2,500 เม็ดนะฮะในข้อหา มีจำหน่ายยาเสพติดนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะภาพข่าว นะครับสืบสวนสถานีตำรวจ ภูธรกุมภวาปี โอ้เรื่องเล่าครับเราไปติดตามนะครับผมนะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับดำเนินรายการโดยนะครับ คุณสวัสดิ์เกิดพิมายนะอยู่กับผมสวัสดิ์เกิดพิมายนั่นเองนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ วันนี้ก็ เกี่ยวกับเรื่องยาบ้านะครับนะตอนนี้ยาบ้าระบาดหนักนะครับผมทุกพื้นที่เลยครับทุกท้องที่นะครับผม ครับหนึ่งในนั้นก็คือ ในท้องที่ สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี นะครับ จับไม่หวาดไม่ไหวก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ ยังไงก็เร่งจับนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ซิ่ง นะครับข่าวอาชญากรรมกวาดล้างในพื้นที่นะครับ ในเหตุเกิดนะ สืบสวนเนี่ยจับได้ที่ นะฮะไอ ราษฎรพันดอนนี่แหละครับผม ตำบลพันดอนนะครับ นี่จับยาบ้าได้ 2,500 เม็ดนะครับผม ที่พันดอนกุมภวาปีนะครับผมในวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะ ชุดสืบสวนนะครับ กุมภวาปี นะจับชุมกลุ่มชาย นะอายุ 33 ปีสงวน ชื่อและนามสกุลนะครับผมราษฎร ตำบลพันดอนพร้อมของกลางยาบ้า 2,500 เม็ด นะฮะ ในข้อหา จำหน่ายยาและเสพ นะครับผมนะฮะ แจ้งจากพลเมืองดีนะครับผมแจ้งข่าวสารข้อมูลให้ทางสถานี ตำรวจภูธรกุมภวาปีนะครับผม นะถึงที่มาจับชายดังกล่าวนี้ได้นะครับผมชายอายุ33ปีก็วัยกลางคนนะ33ปีนี้กำลังห้าวนะครับผมนะฮะชุดสืบก็ พอได้รับแจ้งไม่นิ่งนอนใจลงพื้นที่เสาะหาสืบสวนนะครับผมนะฮะ พร้อมอาวุธครบมือนะครับลงพื้นที่นะครับเพื่อจะกวาดล้างยาเสพติดแล้วก็ มอเตอร์ไซค์ซิ่งและอาชญากรรมนะครับผม ทำงานขมักเขม้นนะครับ ก็ลงพื้นที่เรียบร้อยก็เสาะหานะครับผมก็ลง อาชีพนี้อันตรายนะครับผมก้าวเข้าไปก็หมายชีวิตแล้วนะครับผม เนื่องจาก พวกค้ายาเสพติดหรือว่าพวกนี้เขาจะมีอาวุธเช่นกันนะครับผมพร้อมที่จะสู้ขอไว้อย่างนั้นนะครับผมนะฮะก็ยังไงก็ระมัดระวังนะครับผมนะฮะก็ขอฝากทุกสภ.เลยครับผมนะสถานีตำรวจนะทุกสภ.ทุกพื้นที่นะครับผมอันตรายนะครับแต่ก็ต้องทำนะฮะกวาดล้างยาเสพติดแล้วก็ล้างรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งท่อแต่งนะครับอาชญากรรมนะครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมืออาชีพเราต้องลุยเราต้องลงพื้นที่นะครับผมจะกลัวไม่ได้นะครับลงไปหมายชีวิตนะครับผม ก็ ชีวิตคนเราเนาะ ทำงาน ก็ทุ่มเทให้กับงานนะครับผมงานสืบสวนนี้อันตรายแต่ก็ต้องทำนะถ้าลงสายนี้แล้วถ้าใจไม่เด็ดพอนี่ก็อย่าลงนะครับ ให้คนที่มีความสามารถแล้วก็ผ่านการอบรม นะครับผมแต่ชุดนี้ก็ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีลงพื้นที่แล้วก็พร้อมจับได้ด้วยนะครับผมยาบ้า 2,500 เม็ดนี้ก็ไม่เบานะครับผมนะฮะขอขอบคุณนะครับเราไปดูภาพนะครับ บรรยากาศการจับการโพสต์ นะครับ ตอนนี้ โพสต์ทาง Facebook โพสต์อะไรนี้สบายๆนะครับเนื่องจากไม่ปิดทองหลังพระแล้วนะเดี๋ยวนี้โอ้ทำนี้โพสต์เลยนะครับเสนอผลงานเลย ทำเป็นโอ้โหปิดทองหลังพระเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับปิดทองหลังพระยศไม่ขึ้นยศไม่เกิด ต้องแสดงผลงาน ต่อหน้าสาธารณชนแล้วก็โลกโซเชียลนี่ ดาวจะขึ้นบ่านะครับ นะทำผลงานเข้าตากรรมการนี่อย่างนี้ นะฮะ เนี่ยต้องอย่างนี้แหละครับผมต้องโพสต์ต้องอะไรครับ ไม่อายใครเราทำความดีเราปฏิบัติหน้าที่เราเข้มนะครับผมเอาเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม นะดูภาพบรรยากาศพร้อมๆกันไปเลยนะครับ สักครู่นะครับผม นะฮะ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะสักครู่นะครับ เรามาดูภาพนี้ครับ ภาพบรรยากาศผู้ต้องหาก่อน ผู้ต้องหาก่อนนะครับผม นี่ภาพนี้ครับ แต่ทีมงานขยายหน่อยขยายหน่อย ให้เห็นแค่นี้ละนี่ครับผม นี่แหละครับ ต้องหานะครับผมโอ้อยู่ที่โพรงหญ้าหรือเปล่านะครับผม ทีมงานขึ้นตัวหนังสือขึ้นหน่อยเพื่อประกอบภาพหน่อย เพื่อประกอบภาพให้เห็นให้ท่านผู้ชมได้อ่านด้วยนะครับประกอบภาพ นี่นะครับผมนะโพสต์ขึ้นมาแล้วนี่ครับอันนี้ชายอายุ33ปีราษฎรพันดอนนะครับผม ราษฎรพันดอนนะครับผมที่ มียาบ้าไว้ครอบครองเสพและจำหน่ายอะไรงั้นนะครับทาง พนักงานสอบสวนก็ให้ข้อหานะครับมียาเสพติดไว้ครอบครองแล้วก็จำหน่ายนั่นเองนะครับ เรามาดูภาพต่อไปนะครับนะช่วงนี้ก็จับได้แล้วเนาะนี่สีแดง เป็นยาเสพติดนะครับผมนะฮะผลงานของสถานีตำรวจภูธร กุมภวาปีนะครับชุดสืบว่าอย่างนั้นเรามาดูยาบ้าตรงนี้กันหน่อยนะครับผม นะครับเอา ทีมงานขยายหน่อยขยายหน่อย ให้เห็นเด่นชัดหน่อยขยายหน่อยนี่ครับผม นี่ นะครับ อยู่ที่เหมือนกับทุ่งนานะครับทุ่งนา นะครับผม เก่งจังเนาะ การ เบาะแสสายรายงานนี่ก็โอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาว่าอย่างนั้น นะครับช่วงจับได้เรียบร้อยนะครับผมนะทีมชุดสืบสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีนะครับชุดสืบ ได้โชว์นะครับนะ อันนี้โชว์นะครับ มาดแต่ละคนนี้ก็เท่นะครับผมนะฮะด้วยผลงานปราบปลื้มจับผู้ร้ายได้ก็ว่าอย่างนั้น นี่ครับ เนี่ยผู้ร้ายก็ผู้ร้ายนะครับนักค้ายาบ้านะครับผมและยาเสพติดนั่นเองนะครับผมนี่ชุดสืบนะครับผมนี่มันต้องอย่างนี้นะครับผมเข้มข้นก็ว่าชุดสืบ สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีนี่ก็ นะก็ขอชื่นชมนะครับผม ก็ขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับการกวาดล้างต้องเอาจริงเอาจังนะครับผมนี่คือผลงานของท่านนะครับเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นมาแล้วนะฮะตำแหน่งก็จะเลื่อนขึ้นนะครับผมผลงานนะฮะแล้วก็โพสต์ นี่ให้โลกโซเชียลได้เห็น กันนะครับว่าการทำงานของ ชุดสืบสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีนี้ทำจริงๆจังๆตำรวจมืออาชีพต้องลุยอย่างนี้นะกล้าได้กล้าเสียนะครับผมนะฮะงานนี้อันตรายแต่เขาก็ต้อง นะฮะครอบครัวของเราเขาก็มีนะครับผมนะฮะขนาดเสียสละนะครับผม จากครอบครัวมาเพื่อมาลุยงานสืบชุดนี่งานสืบอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่มาเทแต่ละคนนะครับ เข้มข้นเลยนะครับผม นะชุดสืบ สถานีตำรวจภูธรกุมภวาปี นะเยี่ยมก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมสุดยอดสุดยอดนะครับนะเจ้าหน้าที่ขอชื่นชมขอชื่นชมขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมนะทำอย่างนี้ตลอดไป นะฮะ ก็ทางทีมงาน เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับผมนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ นะฮะเป็นกำลังใจให้สบายสบายเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะแต่ยังไงก็กวาดล้างเอาจริงเอาจังนะครับผมกวาดล้าง นะครับเพื่อบ้านเมืองเพื่อบ้านเมืองของเรา นะครับ เพื่อ ท้องที่นะท้องที่ก็ว่าอย่างนั้น ครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำเสนอ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สังคมแล้วก็ ผลงานของ ชุดสืบ สถานีตำรวจ ภูธรกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนั่นเองได้สร้างผลงานนะครับ ทุกวันนะครับผม นะฮะบางเคสก็ไม่ได้ออกอากาศบางเคสก็ออกอากาศนะครับในครั้งนี้ก็ออกอากาศมานะครับผมนะฮะยาบ้า 2-3 เม็ดก็ไม่ได้ออกอากาศนะครับผมนะฮะ งานนี้ก็ยาบ้าจับยาบ้าได้ 2,500 เม็ดนะฮะ 2,500 เม็ดที่พันดอนกุมภวาปี วันพุธที่ 8 มกราคม 2568 ชุดสืบสวนนะฮะสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีจับกุมชายอายุ 33 ปีสงวนชื่อและนามสกุลนะครับราษฎรตำบลพันดอนพร้อมของกลางยาบ้า 2,500 เม็ดนะในข้อหาจำหน่ายและเสพนะฮะเจ้าหน้าที่นำส่งพนักงานสอบสวน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นะครับ นี่นะครับผมผลงาน ต้องอย่างนี้นะครับตำรวจมืออาชีพนะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับผมผู้กำกับการสถานีตำรวจ ภูธรกุมภวาปีนะครับผมนะฮะที่มีทีมงานมี ลูกน้องที่เก่งกาจนะครับผมสามารถทำผลงานได้ในปี 68 นี้ครับผมก็ ชื่นชมนะครับ ก็ชุดสืบชุดนี้ก็ผ่านการอบรมมาเป็นอย่างดีการจะมาทำงานอย่างนี้ต้องมีประสบการณ์ นะครับการไปล่าจับ ยาบ้าเนี่ยครับผมกวาดล้างเนี่ยครับอาชญากรรมนี้อันตรายที่สุดนะครับผมกว่าจะถึงมือผู้ขายรายย่อยหรือว่า รายใหญ่นะครับผม นะ อันตราย นะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ ชุดสืบสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีด้วยนะครับจังหวัดอุดรธานี หมดเวลาลงนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com นะครับ ฝากไว้ด้วยเขียนที่ Google เลยนะครับผมบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยนะครับก็ข่าวสารก็จะขึ้นมาทันทีเลยครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรประสบการณ์มากกว่า30 ปีห้องภาพดีเจเจ๊เอถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารนะครับขยายรูปล้างรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองนะหมดเวลาลงนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เครือพิมายสวัสดีครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ผลงานชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกุมภวาปีโชว์ผลงานได้สุดยอดนะครับผมก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับชุดสืบชุดนี้ขอตั้งใจทำงานนะครับ สู้ๆต่อไปนะครับผมนะฮะกับผลงานแล้วก็การทำงานด้วยความจริงใจตำรวจมืออาชีพสายสืบมืออาชีพ แห่ง สถานีตำรวจ ภูธรกุมภวาปีก็ขอขอบคุณผู้กำกับการสถานี ตำรวจภูธรกุมภวาปีด้วยนะครับผม ที่มีทีมงานมีลูกน้องประสิทธิภาพเยี่ยม นะครับผมที่รับใช้ประชาชนแล้วก็กวาดล้างอาชญากรรมแล้วก็กวาดอาชญากรรมรถซิ่งรถแต่งในพื้นที่ให้หายไปนะครับยังไงก็ ขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมขอให้ สิ้นซากก็ว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะหมดเวลาลงนะครับผมนะข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือแล้วก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวขอฝากไว้ด้วยนะครับ Echo Link บ้านผือ Echo to Five Mike Delta 1457750 เมกะเฮิรตซ์ ควบคุมดูแลโดย Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta ก็ผมเองนะครับ Hotel Sierra Three Golf Hotel Delta support ดูแลโดย Hotel Sierra Seven Sierra Sierra November นั่นเองนะครับอ่ะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู